กัดอีกแล้วครับ ครับผมก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ มาเจอกันกับน้าสันเบ็ดซิ่งแล้วครับมาอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับผมวันนี้จะพาครอบครัวไป เล่นเกมครับวันนี้จะไปที่ทุ่งนานะครับผมเป็นเกม
พรุ่งนี้ค่อยกลับบ้าน
เอาชีวิตรอดนะครับผม จะตายก่อนซะแล้วมั้ง ก็คือ
เอาชีวิตรอดถึงพรุ่งนี้เลย
วันนี้เราจะไม่เอาอาหารไปนะครับมีแต่น้ำกับข้าวเปล่านะเราจะไปหาปลากินข้างหน้านะครับ
Okay.
ไม่รู้ว่าเราจะรอดกันหรือเปล่านะครับผม
ไปจับกบจับเขียดกินเอา
ก็ ถ้าไม่ได้ปลาก็ปล่อยแม่งลูกเมียปล่อยมันตายเลยครับ
ไม่
โอเค อย่าลืมติดตามนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม
ไม่ตายดอก
ตอนนี้เราก็ มาถึงทุ่งนากันแล้วนะครับผม ขนสัมภาระไป น้ำ2 ขวด เอาวันเดียว พากันมาเล่นนะ เดี๋ยวไปล้อพ่ออยู่กับท่อมบุญเด้อเดี๋ยวพ่อเดินตามไปแต่ตกตรงนี้เพิ่งก่อน
โอ๊ยมีต้นกล้วยด้วย
ก็วันนี้ก็อุปกรณ์ก็เอามา2 ชุดนะครับผม ก็จะเล่นเป็นผิวน้ำกับเท็กซัสนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นปลายาง BIGASS เหมือนเดิมครับผม ผิวน้ำนี่ผมจะตีเป็น 3.5 นิ้วนะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนครับ นี่จะมีปลาให้ลูกเมียกินไหมดูสิ มุมนี้นี่ปกติต้องกัดแล้วนะ เท่านี้นะครับไม่ได้ปลานะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะอดนะครับผมเรามากลางทุ่งนานี่ครับเครื่องมืออุปกรณ์ <laughs> แย่ไข่มดแดงนะครับผม <laughs> ไม่ต้องกลัวอด โอเคเดี๋ยวไปดูเข้าวันนี้จะมีผลงานจะเป็นยังไงนะครับผม
ขอจะไปนะ
ลูกเมียจะอดตายหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ผมก็เดี๋ยว มา บ่อแล้วนะครับผม ก็จะเปลี่ยนเป็นเล่นเป็นเท็กซัสครับผิวน้ำนี่สงสัยไม่ได้กินแน่ครับวันนี้ ไม่ได้กินปลาแน่ครับ
ไม่ พ่อเลย
อย่าห่วยไหมล่ะ ว่าวไทยนี่ไหมออกกล้องอ่ะ
ไม่ ไม่
ก็ตะกั่วเป็น3
ปกตินักเรียนมาออกกล้องกับพ่อคนเดียว
กรัมนะครับผม
คลิปแรก
3 กรัมแล้วก็ปลายาง BIGASS ขนาด3 นิ้วนะครับเป็นแบบนี้
3 นิ้ว
ใช้ตัวเบ็ด 1O นะครับผม
3 นิ้ว 30 นิ้ว
เบ็ด 1O แล้วก็
กวกกวก
แล้วแต่ชอบเลยครับชอบยี่ห้อไหนก็ไป เลือกมาใช้ได้เลยได้หมดเนี่ย
ตายแน่
โอเคจัดเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับผม
แม่เราอยู่ในไหมครับ
ก็ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมคันก็เป็นคัน
แม่ในครับ
Ocean Savage นะครับผม 4-10 นะครับผมเป็น ML นะ
มีของกิน
ตัวนี้ไม่ใช่ UL นะครับผม 4-10 นี่เป็น ML ละ ก็ รอกก็เป็นเบอร์พันนะครับผม Stradic เหมือนเดิมสายก็15 ปอนด์ เป็นชุดตีกระสูบนะครับชุดนี้ ก็เอามาเล่นปลาช่อนได้ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะ มีตัวกินหรือเปล่า ปลาอยู่ในบ่อครับไม่ช้าก็เร็วต้องโดนอยู่แล้ว กัดแล้วครับผม กัดแล้ว เมื่อกี้ส่งไม่ทันครับ โอ้เหยื่อลงไปไม้แรกกัดเลย ลืมไปเขาใช้เป็นสปินนิ่งโอ้โหดูตัวนั้นขึ้นดิ นั่นเหรอ ดูหางน้ำมันดิ
ได้กินยังน้ำอ่ะ
เดี๋ยว เราลองไปเที่ยว
<laughs> โอ้ไม่ได้เรื่องเลยหนูให้พูดอะไรไม่ได้เลย
พ่อหนูละอ๋อได้เรื่องพ่อลงมาได้เรื่องเลย
เมื่อกี้รู้สึกว่ามันตะกั่วมันจะหนักไปนะครับผมปลามันตัวเล็กนะมันกัดแล้วมันก็คายครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตกแม่
ระแวงนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น
จะลอกเดี๋ยว เขาก็จื้อเข้าไปทางนี้
1.8 กรัมนะครับผม
แล้วเขาตรงนี้
เปลี่ยนตะกั่วใหม่นะ นี่นะครับผม 1.8 กรัม โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
เนี่ย
ปลาบ่ได้ก็กินไข่มดแดงเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้โอ้มดขึ้น ไหน โอ้มีแต่แม่มันไข่มันอยู่เด้ ไข่มันน้อยเดียวโอ้ไข่ไหลไหล โอ้โหกัดแล้วครับ กัดดีจัง <laughs> เดี๋ยว ปลายังไม่ได้นะครับผมแต่ตอนนี้มีไข่มดแดงละ เดี๋ยวถ้าได้ปลาช่อนก็เอาไปแกงใส่ปลาช่อนครับ ปลากินเหยื่อยากจังเลยครับวันนี้ เจ๋งเลย
เนี่ยต้นไม้สีขาวก็เอา เนี่ยกล้องมันเต็มแล้วอ่ะ ต้องเต็มค่ะคาบเอามั่ง
เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้ว แล้วครับผมอาหารเที่ยงเรามาแล้ว มันกัดกระชากเลยนะครับผม แดก เฮ้ เรารอดตายแล้ว <laughs> รอดตายแล้วนะครับผม ถ่ายรูปหน่อย ปลายางBIGASS 3 นิ้ว
กูทำ เอากูทำ
ไม่เผากินกลางวันครับ
เอากูทำใจบ่ได้เก็บ
รอดแล้ว
เดี๋ยวคือบ่เอาหินมาคาบขวานของก้อนตรงนี้
มีถุงไส้ป่ะนะเนี่ยถุงปุ๋ยอะเนาะ
ใส่มือขุด เนี่ยใส่ตรงนี้
จริงๆได้ก่อนหน้านี้2 แต้มแล้วนะครับแต่มันเล็กไป
แล้วอันที่ได้เมื่อกี้น่ะ
ก็ไม่เอา ปล่อยไปแล้วมันตัวเล็กเกินนั่นนะ
น้องเห็นยามองแม่ไหม ยามอง
ไม่
แม่ดิ มองแม่ไปไหนวะ แม่อย่ามองให้แม่นะข้างหลัง
โอ้ยนอนเล่นแต่โทรศัพท์กันเลยเนาะ เพลินเลยเนาะ อันนี้มือแหย่ไข่มดแดง <laughs> เป็นล้มเหรอ แหย่ไข่มดแดงเป็นล้มเลยจ้ะ <coughs> ลองมาดูแอ่งนี้ครับ น้ำขุ่นๆเนี่ย ใช้สีส้มแบบนี้ปลามันจะเห็นจะกัดไหมนะครับ หนูเบิ้งขี้ปลาเนี่ยนะ กัดครับ อ๋อกัดแล้วอยู่ด้วย โอ้ยคายครับตัวเล็กกัดไม่คายหรอกแต่วัดไม่ติดนะ ผมไม่โดนเบ็ดนะครับ มันไม่มีปลาใหญ่มั่งเลยหรือไง กัด กัดโอ้กัดดีว่ะเฮ้ย กัดอีกแล้วครับ โอ้ กัดแล้วย้อน <laughs> มันเล็กจัดครับผม เปิดเบ็ดนะไม่ต้องซ่อน กัด3ตัวติดเลย เป็นตัวเดิมน้องก็ไม่รู้นะ นี่กัดไม่โดนครับฟองขึ้นเลย อยู่ไหมอยู่นะครับอยู่นะ คายยัง เรียบร้อยครับผม ตัวที่สองครับ ได้อีกแล้วตัวเท่ากันเลยเมื่อกี้ นึกว่าจะได้ตัวเดียวสลาว <laughs> ปลายาง BIGASS 3 นิ้วครับผมตก Texas rig นะ ที่มันกัดวัดไม่ติดก็คือตัวเล็กกว่านี้นะครับอ้วนตับเลย โอเคครับผม ถ่ายรูป เผาสองตัวเลยไหม โอเคสองตัวครับผม ตัวนั้นใกล้สุกแล้ว ตัวนี้อ้วนกว่าอีกว่ะใหญ่กว่าตัวนั้นอีก ได้เพิ่มอีกสองตัวครับทีนี้พอกินแล้ว
เย้ เรามีปลากินแล้ว
ไม่อยู่
เราไม่อดตายแล้วค่ะ
เราไม่รอด ตายแล้วเราไม่รอดตายแล้วเราไม่รอดตายแล้ว
เราไม่รอดตาย เราไม่รอดตายเราไม่อดตาย
พูดก็ไม่ถูก กินเลย
เฮ้ยเหมือนแมงมุมเลยเนาะแต่หน้าตามันน่ารักดีนะพี่เค
อันนี้อย่างอ่ะน้ำปลากับบักนาว
มันจับกินก็ชนะดิแล้วก็นี่เลยค่ะการ์ตูนแคทลาวา
อร่อยไหมน้องเดีย อร่อยไหม
มาในชุดคอสตูม
อร่อยค่ะ
โย ผู้ใหญ่ถามอร่อย
เฮ้ยอย่าไปจับนะมันร้อน
มันเต็มใจอร่อยหรือเปล่าวะ
หัวร้อนหัวร้อน
นั่นกินบักนาวเลยนะ
ไม่กลัวแมวเลยนะ
ขี้แตกนะแดก
ไม่ตอบสนองมันเป็นหมู เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายเป็นหมู
ครับผมวันนี้ภารกิจก็ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมเกือบไม่รอดนะครับผมเกือบไม่มีอะไรกิน เอาเกมนี้เอา ปากท้องลูกเมียมาเดิมพันนะครับ ก็ <laughs> อร่อยไหมล่ะ
อร่อย อันนี้คืออย่างนะ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบที่ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆให้ชมกันนะครับผม โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ